อูนการซานพี่เหว่งนะ
ซั่วนะ
เออไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อูนครับ ขอคำนามหนึ่งค
เทนนิส
ไม้
นักกีฬา
รอบนี้ต้อง challenge แล้ว
ได้ โอเคนะพร้อมนะ
ปล่อยให้ใครมาพูดคำมั่วซั่วนะ
challenge ค่ะ
ไม้กับนักกีฬา
ำว้า
challenge อะไร
อันไหนอันไหนอันไหน
อันไหน
ไม้กับ
กับนักกีฬากับนักกีฬา
เป็นลมแล้วใจเย็นใจเย็นเธอบ้าคะแนนเลยเป็นอย่างนี้ไง
เธอไปฟังไอ้เติ๊ด
เออเอาเอามามาแผลเลยแผลเลยพี่เอาไหนไหนไม่ไม่ challenge ตรงไหนตรงไหนก่อน
ไม้กับนักกีฬา
จุดไหนพี่อูนจุดไหน
คือเดี๋ยวนะ คือก่อนนะที่เธอจะพูดอะพี่เติร์ดอะอย่างเงี้ยอูนเธอต้อง challenge แล้วนะปล่อยไม่ได้นะกูก็แบบโอเคกูจะ challenge เลย แล้วพอมันแบบนักกีฬาปุ๊บแล้วพอเป็นไม้ปุ๊บ
สู้ได้สู้ได้อย่าลองดิ
ลอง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 ให้เหตุผล
อูนอูนเดี๋ยวนะก่อนอื่นอูนจะ challenge อันไหนกับอันไหนนะ
เออ
ไม้
ไม้กับ
กับกีฬา
ไม้กับนักกีฬานะ ไม้กับนักกีฬา
ใช่เพราะว่าถ้าไม้กับกีฬา
อันนี้ challenge ตัวเองไหม
ใช่
อธิบาย
challenge ตัวเอง
อธิบายให้ด้วย
ไม่คือนักคือถ้าเป็นแค่คำว่าไม้กับกีฬา
เออ
ยังแบบยังเห็นว่ากีฬาต้องใช้ไม้ใช่ปะ
กีฬาต้องใช้ไม้
แต่นักกีฬาก็ต้องใช้ไม้
นะไม่แต่โอ้โหแพ้แล้วแบบนี้แพ้เลยนะแต่ต้องบอกว่าพูดว่ากีฬาแล้วนึกถึงไม้หรือไง
แต่พี่พูดคำว่าเทนนิสมาก่อนไหมเหรอ
ใช่
ใช่
ก็มีไม้ด้วยซ้ำ
ไม้
ต้องจูนแล้วต้องจูนแล้วมา เราต้องเชื่อก่อน เราต้องเชื่อ
เชื่อต้องเชื่อ challenge เองต้องเชื่อเอง
ใช่
ไอ้เหี้ย manifest ก่อนแป๊บนึงนะ คือนักกีฬามันมีหลายประเภทแล้วมันก็ไม่ใช่ทุกประเภทที่
มีเหรอนักกีฬาไม้
ไอ้เติ๊ดอย่านะไม่เกี่ยว
แล้วนักกีฬากับไม้มันเกี่ยวกันไง
เออไปเลยจ้ะไปเลยไปเลย ไอซีเคนั่งแห้งแล้วไปเร็ว
นักกีฬาพี่อูนก็ต้องถือไม้เทนนิสไงฟาบฟาบ
ฟาบฟาบเออไม้ผับไม้
แต่ว่าไม่ใช่ทุกกีฬาที่ต้องใช้ไม้ไหม
แต่ว่ามันก็มีกีฬาที่ต้องใช้ไงพี่อูน
ก็จริง
ง่ายมากง่ายมากไม่ต้องแถแล้ว
โอเคมาถ้างั้นเรามาโหวตกันนะครับทุกคนมีสิทธิ์โหวตนะฮะยกเว้นอูนกับซานนะครับตายแล้วก็ยังโหวตได้นะครับใครคิดว่าไม้กับนักกีฬาเชื่อมกันนะครับ ใครคิดว่ามันเชื่อมกันยกมือครับ ออกมาเอกฉันท์เชื่อมกัน
อูนทำตัวอย่างให้ดูแล้วว่าแบบคืออย่าไป challenge มั่วซั่วมันเชื่อมกันจริงๆ